ดีครับ FC แฟนคลับทางช่องนรินทร์ตามฝันครับผมวันนี้กับวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 นะครับผมนรินทร์ตามฝันก็มาติดตามเลขของคุณพ่อบุญนะครับผมเลขวิ่งของคุณพ่อบุญบ่หลุดนะครับผมงวดที่แล้วก็ให้หลัก 3 กับ 4 นะครับผมวิ่ง 3 วิ่ง 4 กับเข่าตรงๆก็คือ 30 นะครับผมกันเลขวิ่งของคุณพ่อบุญก็แน่นอนนะครับผมเพีย จับคู่ให้ว่าถูกนะครับงวดที่แล้วนะครับผมกัน เป็นหน้าที่เสียดายนะครับผมเพราะว่า ให้มา3กับ4ก็มี3นะครับผมแต่งวดนี้นรินทร์ตามฝันมาตามอีกต่องวดนะครับผมวันที่31กรกฎาคม2566นะครับผมเดือนนี้หวย ก็ได้ออก3เทียนะครับผมเอาก็ไปรุ่นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญกันอีกครั้งนะครับผมเพียงงวดนี้จะได้แก้ตัวนะครับผมเอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC นะครับผมถ้าถูกใจก็หาจับจองบ่ถูกใจก็ผ่านนะครับผม คลิปนี้นรินทร์ตามฝัน จะพามาเอาเลขวิ่งของคุณพ่อบุญนะครับผมเพราะว่า ยังเข่าคือเก่านะครับผม กะ FC ผู้ติดตาม ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญก็ยังโทรมาหาคุณพ่ออยู่มาถามเอาเลขวิ่งงวดนี้นะครับผมคุณพ่อเพิ่นก็ ฟันธงให้แล้วก็ให้ออกมาแล้วว่ามีตัวนี้ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวนรินทร์ตามฝันจะพาเข้าไปเบิ่งกันนะครับผมว่าคุณพ่อเพิ่นจะให้ตัวใดแน่นะครับผม FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเข้าไปหาคุณพ่อบุญกันนะครับผมเบิ่งตัวเลขแนวทางของคุณพ่อ ว่า สิมีตัวใดแน่เลขวิ่งนะครับผมหรือจับคู่ให้2ตัวมีจักชุดนะครับมีจักคู่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันครับผมบุญครับผม
สวัสดีสวัสดี
ครับงวดนี้มีตัวเด็ดออกมาให้ FC ยังครับผม งวด
ได้มาแล้วเอ็ดแล้ว
นี้วันที่เท่าไหร่ก็ครับวันที่
วันที่ 31
กรกฎาค
มันสิออก
ม 2566นะครับผม
มันสิออกเดือนเก้า
ครับ
บ่ได้ออกเดือนใหม่เด้
เพราะว่า เดือนกรกฎานี่ออก3เทียนะครับผมตัวเลขแล้วก็หวยนะครับผมหวยออก3เทีย คุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขแนวทางออกมาแล้วเพิ่นก็ได้เก่งให้ออกมาแล้วนะครับผมงวดวันที่31กรกฎาคมนะครับผมงวดที่แล้วคุณพ่อเป็นจังได
รถได้
หลุดบ่
แต่เลขวิ่ง
ครับ
เลขวิ่งกับเขาอยู่
จับคู่ว่าถูกเป็นบ่ครับ
จับคู่ว่าได้
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ถูกเขานะครับผมแบบว่าเขา FC ทางช่อง ของคุณพ่อนะครับผมแบบว่าโทรมาหา คุณพ่อว่างวดนี้ขอเลขวิ่งอีกตัวเดียวเน้นๆแน่เห็นว่าเลขวิ่งของคุณพ่อบุญเข้าทุกงวดนะครับผมแค่จับคู่ให้บ่ถูกนะครับผมงวดนี้ ก็เป็นนาเสียดายนะครับกับตัวเลขแนวทางของคุณพ่องวดที่แล้วนะครับผม แต่เลขวิ่งเข่าคือเก่านะครับผม แล้วก็ FC ทางช่องของพ่อบุญก็โทรมาถามอีกต่องวดนี้นะครับผม ว่าขอเลขวิ่งจักตัวแนงงวดวันที่31ครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งตัวเลขแนวทางของคุณพ่อนะครับผมว่าคุณพ่อเพิ่นได้ออกมาตัวใดแน่ งวดนี้ ใช่แล้วคุณพ่อได้ไป
เนี่ย วิ่ง0กับ8
วิ่ง0กับ8นะครับผมงวดนี้
0 กับ 8ถ้าจับคู่กับ0 4 0 5 0 6
ครับ
8 2 8 3 8 4
ครับ แต่เน้นๆก็คือ04กับ83นะครับผม ตามที่คุณพ่อบุญเพิ่นได้วงกลมให้แล้วตัวแดงๆนะครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม
นี่ละ
เลขวิ่งของคุณพ่อในงวดที่แล้วปล่อยตัวใดครับที่ว่าเขา
เขาก็สามมันนี่
3บ่ครับอ๋อคุณพ่อ3กับหยังก็ฮึ
3กับ4
ครับ
3กับ4ก็เข้า3
ครับผม
มันก็เข้า30
ครับ3กับ4ก็เข้า3นะครับผมมันก็มาออก30นะครับผม ตามที่เมื่อวานนี้คุณพ่อไปใส่ของเมื่อวานนะ
ไปกาฬสินธุ์
ผู้ใดโทรมาหาคุณพ่อครับ
จากมา FC ละ
F
มันแฟนนั่นครับมันละ
อ๋อ FC แฟนคลับของตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อนะครับผมโทรมาถามว่า
เขา
เลขวิ่งของคุณพ่อบุญมีตัวใดแน่งวดนี้
อยากได้
อยากได้มาขอนะครับผมโทรมาของวดวันที่ 31นะครับ
โทรมาตามกันอยู่เทิงรถอยู่ก็เลยบ่ได้
ครับ
บอก
อ๋อ
คือว่ามันบ่มีสอบ่มีปากกา
ไม่ได้เว้า
อยู่เทิงรถ
ไม่ได้บอก FC นะครับผม
ก็บอกว่าอยู่มื้อไม่ยังอันนั้นเมียฮอดบ้านจังโทรมา
ครับ เพราะว่าคุณพ่อไปกาฬสินธุ์ไปทำบุญนะครับผมไปหา ไอ้สำนักไอ้พี่น็อตตี้บ่
นอตตี้ละ
แม่นว่าคุณพ่อ
ออนอตตี้ละ
อ๋อน็อตตี้นะครับผมที่ว่าให้เลข หมด channel ถูก3ตัว530นะครับผมถูก3ตัว2ตัว แสนแตกนะครับผม
เนาะว่า อยากไปเบิ่งสำนักกันนะมันเป็นจั่งใด
อ๋อ คุณพ่ออยากไปเบิ่งสำนัก ของอ ไอตี้บ่
ออตี้ละพอออดอัน
อ๋อครับ ออตตี้
นอกนอก
น็อตตี้บ่
นอกตี้
ครับ อันนี้นรินทร์ตามฝันก็บ่ทันละคุ้นเคยกับ ชื่อของเพิ่นเนาะครับผมก็เว้าผิดเว้าถูกนะครับผม
นอกนอก นอกตี้
น็อตตี้นะครับผมงวดนี้เพิ่นให้มาตัวใดอ่ะคุณพ่อ ที่ว่าไปเอาบ่มื้อวานน่ะ
ไอ้ 65 659
65กับ59
659
อ๋อสามตัว
เออ
659นะครับผม ที่คุณพ่อไป กาฬสินธุ์นะครับผมไปสำนัก นอตตี้นะครับผม ออนนอตตี้ จักเว้าถือว่าเว้าถือว่านี่สำนักเพิ่นก็ได้แม่นชื่อนี่บ่ครับ
เออ
ครับผมเพิ่นก็ได้มา
พอนกตีนละ
ครับ ที่น้องมดมัด channel ไปตามแม่นบ่คุณพ่อ
เออนั่นล่ะ
อ๋อไปกับมดมัด channel หมู่บ้าน กับยาย กวางก็ไปนะครับผมไปสี่ท่าน
เออ ไปอยากไปเบิ่งสำนักกันมันเป็นจั่งใด
ไปเบิ่งสำนักคุณพ่อว่าสำนักของ ไอ้ของเพิ่นนี่ใหญ่กว้างขวางนะครับผม
อืม
สร้างหลายล้านนะครับผมน่าจิ
โอ้ยเป็น
10-20 ล้านนะครับผม
เป็น 20 ล้านพุ่นล่ะ
สำนัก
บริเวณเป็นหลายๆไร่
ออนอตตี้นะครับผม
อ่า
กะน้องมดน้อง มัด channel ก็เรียกว่าพี่นอตตี้นะครับผม
ตั้งกาฬสินธุ์ เราก็อายุ30กว่าปีพอดี
ครับ
บ่เป็นคนแก่คนหยังนี่คนธรรมดาเฮานี่
ก็ย้อนว่าอายุ30 แล้วก็
เออ
เพิ่นก็เป็นผู้ชายนะครับผม มดมัด channel ก็เลยตีให้ผู้ชายก็เป็น5พี่นอตตี้เพิ่นก็อายุ 30 พอดีนะครับผมก็เลยตีให้เป็นผู้ชายเป็น5อายุ30ก็เลยเป็น530ก็ถูกนะครับผมก็ตามสำนักของพี่นอตตี้นะครับผมที่มดมัด
30 พอดีอะ
channel ไปติดตามหมู่บ้านนะครับผมตามที่มดมัดได้ลงคลิปหมู่บ้านนะครับผมไปเจอกันพอดี
เออเอาลงไปแล้ว
กับคุณพ่อบุญแม่กองก็ไปนะครับผม ซอยกันไปทำบุญนะครับผมอยากคุณพ่ออยากไปเบิ่งสำนักซื่อๆหรอกว่ากว้างขวางใหญ่บ่
ไปเบิ่งสำนัก ที่จริงอยู่นี่เขาบ่ให้ว่าเป็นทำบุญบ่ได้เป็นทำบุญเด้
อ๋อ
เขาบ่เรี่ยไรบ่หยัง
ครับแล้วแต่เฮาจิตศรัทธา
แล้วถ้าเขาขอเขาอยากได้ผู้มงคลจังซี่เขาจังไปบูชาเอาตัว
ครับ อ๋อบูชาจิตศรัทธา
เออบูชาเออ
บริจาคเอาแต่ว่าบ่เรียกเป็นเงินเป็นทรัพย์สินนะครับผม
เออ เออบ่เรียกเป็นอันนั้น คันว่าสิ คันตามธรรมดานำวัดนำว่าเฮาก็ต้องไปย้อน
ครับไปหยอดตู้
เฮาไปย้อนหยอดตู้หยอดนั่น อันนี้บ่มี
ครับผม เฮาอยากได้วัตถุมงคลเนาะครับผมก็เฮาหยอดตู้เอา
เอาเนี่ยเฮาอยากได้ธูป เฮาอยากได้ธูปเทียนอยากได้นั่นได้นี่ครับ
แล้วแต่
ไปถามว่าได้ซื้อบ่บ่ ให้มีแต่ให้ฟรีให้เฮาไปบูชาบูหยังเฮาอยากได้อันนั้นเฮาจังอันนั้นเอา
ครับ
อันเฮาอยากได้เหรียญได้หยังจังไปบูชา
คุณพ่อได้อิหยังมาแหน่เมื่อวาน
บ่ได้หยังบ่เอา
ครับมันมีอิหยังแหน่อยู่สำนักของเพิ่น
เอาก็มีนี่ล่ะรูปพญานาครูปอันนั้นนี่ล่ะรูปพญานาครูปอันอิหยังก็
ท้าวเวสสุวรรณ
เวสสุวรรณ
ครับกำลังโด่งดังนะครับผมท้าวเวสสุวรรณกับพญานาคนะครับผม
อันอิหยังอัน ปู่องค์ดำ
ครับ
ปู่องค์ดำอิหยังเนี่ย นาค
หลายๆหลายๆองค์นะครับผมหลายๆอย่าง
หลายอย่างอยู่ ก็เสียก็มี
อ๋อ
เฮาก็ซื้อเอาเสียก็ได้
ครับคุณพ่อ ไปสำนักของอันพี่นอตตี้แล้วนะครับออนอตตี้แล้วกันคุณพ่อบ่อยากได้อิหยังเป็นพิเศษบ่ครับ
บ่เบิ่งแล้วก็อยากได้อยู่ล่ะเลยบ่อยากอันนั้นปานใดว่ามัน
วัตถุ มงคลนะครับผม
เป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นแนวอัน ผูกคอต่อแขนก็มีอยู่น่ะแต่ว่าหั้นบ่มัก คือว่าของเจ้าของก็มีแล้ว
เพราะว่ามีแต่หมดมัด channel นะครับผมว่าไปซอยนะครับเอาวัตถุมงคลมา
เออ
จากพี่นอตตี้นะครับผมซอยกันบริจาคบ่แม่นบริจาคแล้วแต่ศรัทธานะครับผม
เออบ่อันนั้น
เพิ่นให้ของมาเฮาก็หยอดตู้นะครับผม
เออ บ่ได้หยอดเด้ตัวนี้ตัวนี้ซื้อต่างหาก
ครับ อ๋อแบบว่าเฮาซื้อเอานะครับผมบูชาเอา
เออซื้อต่างหาก บ่เออเป็นเฮาว่าบูชาว่า
ครับ บูชาเอาซอยกันนะครับผมแต่บ่ได้เรียกร้องหลายนะครับผมตามศรัทธา
เออว่า
แต่ละไอ้องค์นะครับผมว่าเฮาสิเอาอันไหนแหน่เอาแหวนเอาสร้อยเอา
เออ มันสิมีอยู่ว่าตัวนี้เท่านั้น
กำไลแขนนะครับ
เท่านั้นเท่านี้จั่งซี้นะบ่ได้ไปว่าเป็นขายแบบอันนั้น
ครับ ครับผม
บ่คือแบบตลาดนะ
อ๋อครับผม
เออ
ตามที่สำนักเพิ่น
เออ
บ่เรียกร้องเงินทองนะครับ
เรียกร้องอยู่แต่ว่ามันก็ว่าตัวนี้มันเท่านี้ตัวนี้เท่านี้ดอก
ตาม ครับอ๋อของบูชาแต่ละอย่าง
บ่คือ เออ แต่ละอย่างแต่ว่า
มันก็ราคาบ่เท่ากันนะครับผม
เออคันไปสมมุติว่าคันสิไปซื้อธูปซื้อเทียนซื้อดอกไม้ดอกไรบ่ได้ซื้ออั่น
ครับ
เขาเจ้าให้ฟรีไปโลดจั่งซี้นะ ให้ฟรี
แล้วคุณพ่อบุญไปนี่ไปเฮ็ดอิหยังแหน่ไปสะเดาะเคราะห์บ่ครับหรือไปจั่งใดเปิดดวง
เปิดนั่นน่ะเปิดดวงตั่ว
เปิดดวงบ่ครับผม
อาจารย์เขาเปิดดวงให้
เปิดดวงทุกคนแม่นบ่คุณพ่อ
เปิดดวงเออเปิดดวงทุกคนแหละ
โอ้ นรินทร์อยากตามฝันก็อยากไปอยู่ซั่นนะว่าไปเปิดดวงนะครับผม
ไปก็โอ้ยเขาก็โอ้ขอโทษเด้อพ่อตาเปิดดวงให้เขาก็มี
เพื่อจะได้ ครับ ครับ
หยังแล้วตัวงอๆคือจั่งอันนั้นเนี่ยเขา
ครับ
เออเขาก็มาทางเลาะหัวเนี่ยเออขอโทษขอหยังเรา
ครับเรียกว่าเป็นคือกัน <laughs> แนวเคราะห์นะครับผมแนวอันนั้นเปิดดวงสะเดาะดวงนะครับผม
อา อา เขาก็ เออ คันคนอ่อนก็เขาก็เคาะอยู่นั่นล่ะคันคนแก่จั่งซี้เขาก็บ่กล้าเคาะเขาก็พอเฮ็ดพอเออเฮ็ดพอ
ครับ ว่างไว้ครับผมว่างไปบนหัวนะครับผม
นั่นเขาก็บอก เขาก็ขอโทษขอนั่นซะเกิน
ครับ
เออ
ก็เป็นจะไปนะครับอีกสถานที่หนึ่งนะครับสำนักพี่
โอ้คนไป
นอตตี้นะครับผมสำนักพี่นอตตี้ ผู้ใด FC ท่านไหนอยากไปนะครับผม
พู้นล่ะอยู่กาฬสินธุ์พู้นล่ะอยู
ก็แคปเข้ามาเลยนะครับสอบถามได้ทางช่องนรินทร์ตามฝันหรือมดมัด
่
channel นะครับผมเพื่ออยากไปหา ไอ้สำนัก
อำเภอหยัง
พี่นอตตี้นะครับผมที่โด่งดังอยู่ตอนนี้นะครับผู้ใดก็ถามถึงถามหานะครับผม
อำเภอนามนบ่ หรือตำบลนามนนี่ล่ะ
ครับ
บ้านโพน
ผมก็บ่รู้คือกันนะครับต้องไปถามมดมัด channel ตามช่องมดมัด channel นะครับผู้เพิ่นเคยไปหลายเที่ยคุ้นเคยกันกับพี่นอตตี้นะครับผมนรินทร์ตามฝันก็บ่ทันละเคยเห็นหน้าจักเที่ยแล้วก็บ่ทันละเคยไปสำนัก
เออเขา
ไอ้ท่านจักเที่ยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันถูกหวยรอบนี้นะครับผม นรินทร์ตามฝันจะไปสำนักของพี่นอตตี้คือกันนะครับผม อยากไปเบิ่งว่ามันใหญ่หรือกว้างขวางส่ำใด สร้างมาจักล้านนะครับ อยากไปเห็นพื้นที่กันนะครับผม เห็นสำนักนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะพา FC ไปตามตัวเลขของพี่นอตตี้นะครับผม ที่สำนักนะครับผม ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของคุณพ่อบุญกันก่อนนะครับ
เออ นี่ล่ะ
เพราะว่าเพิ่นได้ไปเปิดดวง เปิด
เปิดดวงแล้ว ลางเทื่อมันดวงอันนั้น เออ
เปิดดวงมาแล้วอาจจะเข้านะครับผม ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญก็ให้ออกมาแล้วตามนี้นะครับผม เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะครับผม นรินทร์ตามฝันจิบอกอีกเทื่อนะครับผม หวยพ่อบุญนะครับผม วันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับผม วิ่งติด 0 ติด 8 นะครับผม จับคู่ก็คือ 04 05 06 นะครับผม ส่วนวิ่งหลัก 8 ก็มี 82 83 84 ครับผม เลขหกคู่นะครับ หกชุดนะครับผม ให้บนล่างเน้นๆ นะครับผม
กลับตัวด้วย
ครับผม งวดนี้ก็คุณพ่อเพิ่นก็ว่าฝากกลับไว้ด้วยนะครับผม ไปกลับนะครับผม
กลับไปกลับ
เพื่อเฮาจะบ่ได้ตับแตกนะครับผม กลับไว้เล็กๆ น้อยๆ นะครับผม มักตัวเน้นก็คือ 04 83 ครับผม เน้นไว้ คุณพ่อบอกว่าถ้ามาหลักศูนย์ก็ต้องซื้อ 04 ไว้หลายๆ ถ้ามาหลัก 8 ต้องซื้อ 83 ไว้หลายๆ นะครับผม นอกนั้นก็เป็นตัวกันตัวรองนะครับผม แล้วแต่ FC จะพิจารณาเบิ่งหรือหาจับจองเอานะครับผม ที่คุณพ่อได้ลงให้งวดนี้แล้วนะครับผม ฝากแคปหน้าจอไว้ด้วย หาจับจองไว้ก่อน เลขสิอั้นเลขดังนะครับผม สำหรับคลิปนี้ นรินทร์ตามฝันกับคุณพ่อบุญก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอให้โชคๆ มั่นๆ นำกันงวดนี้นะครับผม 31 กรกฎาคม 2566 นะครับผม เดือนนี้ก็ออกสามครั้งนะครับผม หวยไทยของเฮานะครับผม ในประวัติศาสตร์นะครับผม เลขเดือนเดียวออกสามเทื่อนะครับผม ฝากแคปหน้าจอของคุณพ่อบุญไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ